โบ๊ะไปกันล่ะ อ๋อ โอ้ยช่วยหอยด้วยค่ะพี่ โอ้ยเลือดกูเหลือสี่โอ้ตายให้ตายเถอะ
ไม่หวานนะเนี่ย
อุ้ยตายฉันได้คิวอีนั่น อีนางคนนั้น นี่แน่ช็อตช็อตช็อต
เออ เบ่งใส่เลยค่ะแบบ
เบ่งเบ่งเลย
เบ่งเลย
อุ้ย
ที่หนีฟาร์มดีกว่า
ได้ได้หนีฟาร์มเลยเพราะเธอเป็น carry คนเดียวในทีม ที่ฉันมั่นใจ
อ๋อก็ไอ้นั่นเลย อะไรนะมีเทนเลยไม่เอาด้วยแล้ว คือทุกอย่างอะคนเปิดก็เราอะไรก็เราคนเข้าก่อนก็เราหนูกับพี่แต่คือพี่อะยังเป็นตัวถึกนึกออกปะ
เออ ช็อตช็อตช็อต ไฟเลน ไฟเลนไฟเลนใคร
หนูโดนไม่กี่ป๊อกหนูก็ตายแล้วหนูเหนื่อยไม่เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่ที่พวกมันเล่นเอง
มันอยู่ไหนกันเฮ้ยมันกดเหตุนี่ว่า ว้าย เธอ เธอจะได้คิวหมดเลย ว้าย อะไรวะ